ค่ะแล้วก็เข้ามาสู่ในช่วงแรกนะคะกับช่วงกุญแจความสำเร็จนั่นเองค่ะช่วงนี้นะคะอย่างที่เคยเป็นมานะคะก็จะต้องพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจของ
ครับ
SpaToday ค่ะว่ามีแรงขับเคลื่อนนะคะในการดำรงธุรกิจไปให้ถึงเป้าหมายอย่างไร
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะเช่นเคยค่ะเราก็มีกูรูนะคะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักสำคัญเลยนะคะของบริษัท
ครับ ครับ
SpaToday จำกัดนะคะเขาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะคุณหน้าคุณตากันดี
ครับ ใช่ครับ
นะคะให้อาจารย์แนะนำเลยนะคะ
ครับ เขาเป็นผอ.การตลาดของบริษัท SpaToday นะครับทำในเรื่องของการตลาดล้วนๆนะครับทำยังไงให้เกิดยอดทำไงให้สมาชิกมีรายได้ทำไงให้สมาชิกทานผลิตภัณฑ์แล้วดีนะครับนี่คือหน้าที่ของเขานะครับประสบการณ์ในเครือข่ายของท่านเนี่ย20
ค่ะ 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 ค่ะ
กว่าปีไม่น้อยเลยนะครับ
อ๋อตามอายุเลยใช่ไหมคะ
ตามอายุเลยนะครับวันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับท่านอาจารย์ชงหงพลแสวงสุข
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเอครับสวัสดีอาจารย์คมสันครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะอาจารย์ชง
ครับ
ครับ
หง
เจอทุกที
สวัสดี ครับ
หน้าใสทุกที
สบายดีไหมคะอาจารย์
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
สุขภาพนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็จะมาแรงนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรามีโรคแปลกๆใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับเช่น
ครับ
เยอะ
สารอีโคไลนะครับ
ค่ะ
มันทำให้เกิดการตายซ้ำซ้อนจากการกินอาหารพืชเนี่ยนะฮ
ใช่
ครับ
ะยุโรปตอนนี้มีปัญหาหนักมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ประเทศเราเนี่ยนะไม่ต้องกลัวเพราะเรากินทุกสิ่งทุกอย่าง
<laughs> กินหมด
กินหมด
นะคะ
ฮะก็เลยโอ้
กินไม่ให้เหลือ
แมลงอะไรเอ่ยกินทุกอย่าง
โหหลายอย่างนะครับไอ้ที่เขาส่งไปแล้วส่งกลับมาประเทศไทยกินหมดทุกอย่างนะครับไม่มีนะครับวันนี้คนไทยเราเข้มแข็งและแข็งแรงนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
แสดงกินเยอะก็จะมีภูมิต้านทาน
แน่
ครับ
ใช่แล้วนะคะแน่นอนนะคะพอพูดถึงเรื่องการกินอาหารการกินเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ in trend สำหรับแบบว่าในโลกนี้มากๆเลย
ใช่
ครับ
พูดถึงโดยรวมคือในโลกเลยนะคะ
ครับ
ครับ
เรื่องอาหารการกินตัวนี้เนี่ยเป็นพิษเป็นภัยก็มีเยอะแยะมากมายสิ่ง
ครับ
ต้องครับ
เดียวที่เราจะทำได้ก็คือการป้องกันตัวเอง
ถูกต้องครับ
ครับ
นะคะวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยชี้แนะหน่อยนะคะกับผลิตภัณฑ์นะคะที่แบบว่ายอดฮิตเป็นน้องใหม่มาแรงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ฮะ ครับใช่ครับ
ครับ
กับ SpaToday ค่ะจริงๆเนี่ยอยากให้พูดถึงที่มาที่ไปของ SpaToday นิดนึงนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้
ครับ ครับ
เป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับทุกท่านครับในเรื่องของไฮไลท์ของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครับก็คือว่า เรามองว่าในเรื่องของตลาดสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นตลาดที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ปัญหาของสุขภาพเนี่ยนะครับถือปัญหาที่โอ้โหนะครับแก้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะพฤติกรรมการบริโภคของคนเราเนี่ยเวลามันเร่งรัดนะครับต้องทานอาหารให้รีบเร่งนะครับทานอิ่มแต่ขาดสารอาหารหรือทานอาหารที่มันเกินไปที่เกินกว่าที่ร่างกายจำเป็นหรือต้องการเอาไปใช้อันนี้ก็เกิดปัญหาถึงบอกว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยครับสปาของเราจึงเป็นโจทย์นะในที่มาของบริษัทสปาคำว่าสปาเนี่ยนะครับรากเดิมเนี่ย200
ครับ
กว่าปี
ครับ
แปลว่าการรักษาด้วยน้ำนะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คนที่ทำสงครามสมัยโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยครับก็จะพวกทหารเนี่ยแต่ไปเจอนะฮะสารกัมมันตภาพรังสีนะ
ค่ะ
ครับ
พวกทหารเหล่านี้ก็จะไปยืนถอดเสื้อผ้าทั้งหมดหันหน้าเข้ากำแพงแล้วจะใช้น้ำฉี
ครับ
ค่ะ
ดเพื่อเอากัมมันตภาพรังสีพวกนั้นออกเขาเรียกว่าสปา
อ๋อ
จึงเป็นที่มาครับวันนี้เรานำยึดหลักเหล่านั้นมาเป็นชื่อบริษัทเราก็คือการ
ครับ
ค่ะ
รักษา
ครับ
ค่ะ
นะรักษาที่นี้ก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกาย
ครับ
นะครับวันนี้เราค้นพบว่า 80% ปัญหาของสุขภาพร่างกายเนี่ยเกิดจาก ทางอาหารหรือทางปาก
ครับ
ใช่
พฤติกรรมการกินของมนุษย์นี่มีการเปลี่ยนแปลงและมีสารปนเปื้อนเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะ ด้วยเหตุปัจจัยทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการตลาดนะก็อยากจะเร่งเนื้อแดงหมูอยากจะเร่งพืชเร่งอะไรต่างๆให้มันได้น้ำหนักให้ปริมาณมากๆจนเป็นปัญหาในผู้บริโภคเข้าไปนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
80% เกิดจากการกินหรือได้สารพิษเข้าไปเนี่ยนะฮะ 80% นะเรากินเข้าไปมี
ค่ะ
ครับ
สารปนเปื้อนเข้าไปทำให้เกิดการเจ็บป่วย
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้แหละครับจึงเป็นที่มาว่าเราต้องหาวิธีการนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยครับเราจัดเป็น4 section เลยนะครับ4 ส่วนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่1เรารู้ว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยเหมือนบ้านที่ไม่ได้รับการดูแลในที่สุดก็จะเกิดมีปนเปื้อนมีฝุ่นมีอะไรนะฮะมีหยากไย่แน่นอนในที่สุดก็จะผุพัง
ค่ะ
มันมีมดมีปลวกมาเจาะ
เชก
มีปวก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ร่างของเราเหมือนกันวันหนึ่งถ้าหากเราขาดการดูแลมีหนำซ้ำยังเอาสารปนเปื้อนเข้าไป
ครับ
มันก็จะผุจะพังไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่ก็ต้องสลายไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ข้อแรกนะฮะทำบ้านให้สะอาดก่อนเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไป
ครับ
ค่ะ
ร่างกายของคนที่ปนเปื้อนด้วยสารพิษที่กินเข้าไป
ครับ
นะฮะ ตับไตหัวใจม้ามปอดเนี่ยมีสารปนเปื้อนสารพิษเยอะซึ่งเหมือนติดระเบิดเวลาให้กับร่างกายใช่ไหมฮะอาหารเก่าอาหารใหม่ที่ต้องมีการเขาเรียกว่ามันอาหารเก่าออกไปอาหารใหม่เข้ามาสารปนเปื้อนที่มันต้องดีท็อกหรือขับออกทุก7วันน่ะมันออกไปมันเข้ามาไวเหลือเกิน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันจนร่างกายเราเหมือนมีระเบิดเชื้อโรคนะครับอยู่ใน
เกาะไว้ตลอด
ใช่นะฮะโดยเฉพาะการกินเข้าไปเนี่ยนะครับนะฮะมันจะกินเข้าไปกินหมูกินเป็ดกินไก่กินอะไรต่างๆเข้าไปในกระเพาะลำไส้เราเยอะมากนะฮะแต่บางคนก็กินหินกินดินกินปูนกินทรายนั่นกินคอมมิชชั่นนะฮะ
ฮะ
มีกินหินด้วย
อันนั้นไม่เกี่ยวกับเรานะฮะแต่นี้เรามองว่าการกินอะไรที่มันปนเปื้อนสารพิษเข้าไป
ค่ะ
ครับ
นานนานวันเข้ามันก็กลับกลายเป็นโรคร้าย
อืม
ค่ะ
นะทำให้เซลล์ในร่างกายเราเสื่อมซึ่งคำว่าเซลล์ในร่างกายเนี่ยเป็นหน่วยย่อยสำคัญที่สุดของร่างของเรา
ค่ะ
ครับ
เซลล์หลายเซลล์รวมกันเป็นเนื้อเยื่อเป็นระบบเป็นกล้ามเนื้อเป็นร่างของเราเมื่อเซลล์มันเสื่อม
ค่ะ
เหมือนกับว่า ตึกหลังหนึ่งน่ะต้องมีใช่ไหมฮะต้องมีอิฐบล็อกอะไรสักอย่างมันผุมันพังมันก็ทำให้คลื่นลงได้
ครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้เซลล์เรามีการสร้างเซลล์ขึ้นทุก3วัน
ครับ
แล้วมีการตายแล้วสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
นะฮะ1 ถึง 20 ปีร่างกายเราเจริญเติบโตมันมีเซลล์ที่เกิดมากกว่าเซลล์ที่ตาย
ค่ะ
แต่หลัง 25 ปีไปแล้วมันจะมีเซลล์ที่ตายมากกว่าเซลล์ที่เกิดเพราะนั้นก็เริ่มเสื่อมไปแต่วันนี้ ในความเสื่อมของร่างกายเรายังไม่พอมันยังมีสารปนเปื้อนพฤติกรรมความเสี่ยงต่างๆที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมเช่น
ค่ะ
พฤติกรรมการกินที่ผิดวิธีผิดโภชนาบำบัดผิดหลักโภชนาการ
ครับ
ค่ะ
นะการใช้ร่างกายที่ขาดการพักผ่อนการเครียดที่มากเกินไปหรือไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะเป็นปีบางคนไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ส่วน
บาง
มากก็ไม่ค่อยได้ออกจริงนะ
ไม่ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
ครับ
ขี้เกียจ
นะก็ไปออกกำลังกายแบบอื่นนะเล่นไพ่บ้างอย่างนี้มันก็ผิดวิธี
ค่ะ
นะครับ
<laughs>
ไพ่ไม่ดีนะผิดกฎหมาย
เครียดหนักใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผิดกฎหมาย
ไปออกกำลังกายไม่ได้
ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยก็ชอบทำอะไรที่มันสนุกสนาน
ใช่
ครับ
นะฮะวันนี้ก็เป็นนโยบายถึงระดับโลกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ให้พลโลกหรือประชาชนเนี่ยหันมาออกกำลังกายหันมาดูแลสุขภาพถึงเป็นนโยบายรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะแต่ประชาชนก็ยังไม่ออกกำลังกายถึงมีโปรโมชั่นในการออกกำลังกายแต่ละตำบลมีนะครับก็ยังไม่มาอีกนะครับเพราะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเป็นที่มาของความเสื่อมร่างกาย
ครับแล้ว
ค่ะ
นะ
วันนี้ผลิตภัณฑ์ของ SpaToday วันนี้เนี่ยตอบโจทย์ตรงไหนบ้างครับ
ถูกต้องครับวันนี้เราจัดเลยนะฮะจัด
ครับ ตัวไหนบ้างครับ
จัดหนัก
หนักเลยอันดับแรกนะครับ
ครับ
ค่ะ
นำเสนอเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
liquid chlorophyll นะฮะ
ครับ
liquid chlorophyll ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้
สำหรับ liquid chlorophyll เนี่ยทุกท่านครับก็คือว่านะฮะท่านดื่มเนี่ยได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะอันนี้เขาจะไปช่วยนะครับเขาเรียกว่าไปปรับตับไตหัวใจม้ามปอดของเราที่มีสารพิษปนเปื้อนหรือไปดีท็อกระดับเซลล์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะลำไส้เรานะเอาพิษเอาอะไรต่างๆหรือตัวที่กำลังจะก่อเกิดโรคกำลังจะแตกตัวเนี่ยเอาออกจากร่างกายซะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เหมือนทำให้บ้านเราสะอาดก่อนที่จะใส่เฟอร์นิเจอร์
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ร่างกายเราหลังจากที่ไม่มีสารปนเปื้อนหรือระเบิด
ครับ
ร่างกายเราสะอาดก่อน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ pure ก่อนหรือดีท็อกออกไปก่อนอันดับ
ครับ
ค่ะ
แรกนะครับหลังจากนั้นอันดับที่2นี่ครับก็คือว่า
ครับตัวไหนครับ
หลังจากทำความสะอาดร่างกายเอาสารปนเปื้อนที่จะก่อให้เกิดโรคแล้วเนี่ยเราก็จัดตรงนี้เลยครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับ
ไวต้า
ครับ
เซล
นะต้องมีการเขาเรียกว่าบำรุงและซ่อมแซม
ค่ะ
ครับ
เซลล์เราก็เหมือนกันมันต้องได้รับการบำรุงและซ่อมแซมเซลล์
ครับ
นะฮะบำรุงซ่อมแซมนะครับตัวนี้นะครับก็คือไวต้าเซลล์เนี่ยจะไปตอบโจทย์ก็คือเขามีวิตามินเกลือแร่ amino acid คือเป็นอาหารสำหรับเซลล์เลย
ค่ะ
ครับ
นะถ้าเซลล์แข็งแรงแล้ว
ครับ
ร่างกายระบบต่างๆก็จะดีขึ้นด้วย
ครับ
อืม
พร้อมกันนั้นก็จะทำมิติในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
ครับ
นะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโภชนะบำบัดหรือการใช้สารอาหารในการป้องกันโรค
ค่ะ
ครับ
นะอันนี้พูดไม่ผิดนะเพราะเป็นสารอาหารแต่ที่เรากินทุกวันทุกวันเนี่ยมันอิ่มแต่ว่า สารอาหารได้ไม่ครบถ้วน
ค่ะ
ครับ
นะกินได้เขาบอกให้กิน5หมู่บางคนจะกินหลายๆหมู่ก็มันไม่ครบมันเขาเรียกใช่ไหมมันอยู่ในนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือไปแก้ปัญหาสำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ทานข้าวอิ่มแต่ยังขาด
ครับ
อันนี้เป็นการเชิงป้องกันและเสริมสร้างเซลล์ให้ร่างกายแข็งแรงโอเคอันดับที่2 นะฮะ
ค่ะ เป็นการบำรุง
อันดับที่สอง
บำรุงและเสริมสร้าง
แล้ว แล้วตัวที่สามนะครับ
ตัวที่3เนี่ยนะครับหลังจากนั้นทุกท่านครับวันนี้ผลจากการบริโภคหรือกินเกินเข้าไปโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะทานข้าวก็มีแป้งอยู่แล้วบางคนทานข้าวยังไม่พอกินกะทิก็มีแคลอรี่เข้าไปอีก
ใช่ ค่ะ
บางไปกินหมูเข้าไปอีก
ค่ะ
มันมีล้วนแล้วแต่เป็นที่เกิดพลังงานสะสมกินนะบางคนก็นะมีน้ำตาลกับแป้งรวมกันเข้าไปยังมีเครื่องดื่มอะไรที่ผสม
ค่ะ
มันก็โอ้โหมันเกิน
อ้วน
เขาเรียกว่าได้แคลอรี่หรือได้พลังงานเกินก็เกิดการสะสมเป็นรูปของไขมันไอ้ตัวไขมันนี่แหละทุกท่านครับพี่น้องที่เคารพมันเป็นตัวก่อเกิดโรคนะถ้ามีไขมันแล้วไม่ใช่ไขของผมเนี่ยนะไขมันที่อยู่ในเราเนี่ย
เยอะเกิน ค่ะ
ไม่ใช่ไขเรา
นะไม่ใช่ไขเรา
ไขมันนะ
ไม่ใช่ไขกูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอโทษนะฮะไขมันเนี่ยถ้าเจอไขมันเนี่ยมันจะเจอ5โรคตามมา
ค่ะ ค่ะ
อะไรบ้างครับ
1 ความดัน
อ่า
อืม
ครับ
ความดันนี่น้องเล็กมันมาก่อน
ค่ะ
พอความดันมาปั๊บ
อ่า
อะไรเกิดขึ้นครับ
ตามมาคะ
หัวใจ
หัวใจ
เบาหวาน
โอ้
อ่า
โห
เส้นเลือดตันตีบแตกตายบางคนเนี่ยนะครับมันเนี่ยฮะเพราะนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับถ้าเอาไขมันออกเนี่ยมันก็เป็นตัวเขาเรียกว่าเอาประตูตรงนี้ออกก่อน
ครับ
กำจัดออกก่อนเป็นสารเขาเรียกว่าตัวก่อเกิดโรคร้าย
ครับ
ค่ะ
นะเพราะนั้นวันนี้เราตอบโจทย์พี่น้องทุกท่านเลยครับนะที่ไขมันที่อยู่หน้าท้องที่จะก่อให้เกิดปัญหาเนี่ยต่างๆเนี่ย
ครับ
SK Herb ทำหน้าที่ 3 อย่างพร้อมกันทันทีเป็นงานวิจัยที่สุดยอด
ค่ะ
1 ไป burn เผาผลาญไขมันเก่าออกก่อน
ค่ะ
นะ2ก็คือว่า ไปบล็อกนะฮะไปบล็อกไม่ให้การนำไขมันใหม่เขาออกร่างกาย
ค่ะ
ครับ
แล้วไปสลายไขมันส่วนที่เร็วๆเนี่ยออกมาด้วย
ก็จะ firm
ก็จะ firm ทำหน้าที่ 3 อย่างพร้อมกันนี่สุดยอดมาก
ค่ะ
นะฮะ7วันหรือ1 7วันเนี่ยนะฮะ3 ถึง 5 กิโล
โอ
ครับโอ้
นะฮะ
้
โห
ช่วงที่หลังอาหารย่อยช่วงอาหารช่วงเช้าเนี่ยฮะนะอันนี้ได้ผล
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้นะฮะ
อืม
ทานช่วงกี่โมงนะฮะ
โอเค หลังจากรับประทานอาหารมื้อแรกเช้านี่นะครับ
ครับ
ช่วงนั้นประมาณ40นาทีมันจะมีน้ำย่อย
ครับ
ตัวนี้จะทานเข้าไปแล้วมันจะรวมน้ำย่อย
ค่ะ
แล้วเข้าสู่สลายเข้าไปเนี่ยนะมันจะ absorb เขาเรียกว่าขบวนการ absorb เนี่ยดูดซึมเข้าไปในร่างกายไปทำหน้าที่3อย่างที่ว่าเนี่ยสุดยอดมากนะครับเอาไขมันออกเลยครับเอาไขมันออกนะฮะอย่าเก็บไว้มันไม่ใช่เรื่องดี
อืม ค่ะ อย่าเก็บไว้นะคะอาจารย์
อย่าเก็บไว้นะเก็บ
เก็บไว้
อาจารย์
พุ่ง
อย่าเก็บไว้
<laughs> นะครับนะเอาไขมันออกนะฮะโอเค
และค่ะต่อมา
ครับ
โอเค
เป็นตัวไหนอีกคะ
อันดับ3นี่นะครับสำหรับการฟื้นฟูเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราเข้าใจครับว่าสุภาพสตรีเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกองค์กำเนิดหรือทำให้พวกเราเกิดมา
ใช่แหละ
นั่นก็คือมดลูกเลยครับ
ค่ะ
วันนี้เราไม่ได้หากินกับลกมู่มดลูกนะครับท่าน
ค่ะ
ครับแต่วันนี้เราบอกว่าเนี่ยตัวนี้ครับ Lady Today
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับมดลูกเนี่ยนะครับทำหน้าที่ในการก่อกำเนิดให้เราเกิดมาแล้ว
ใช่แล้ว
เราต้องขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยทำหน้าที่ประจำเดือนมากระปิดกระปอยมามั่งไม่มามั่งหยุดหยุดขาดขาด
ไม่สม่ำเสมอผิดปกติ
บางทีมันมาทีก็ไข้มาด้วย อาจจะเรียกว่ามดลูกต่ำค้อยย้อยต่ำมีปัญหาอันนี้เลยครับ
ค่ะ ช่วยได้
ช่วยเรื่องระบบมดลูกการขับประจำเดือนหรือประจำเดือนขับออกมาไม่สุดหรือไม่หมดเกิดอาการตกขาวตกค้างนะฮะเป็นแผลภายในหมกเหม็นแล้วเกิดโรคร้ายต่อมาอันนี้เลย
เรียกว่าพกไว้เป็นยาสามัญประจำ
ครับ
เป็นยา
บ้าน
ตัวนี้เป็นยาสามัญประจำบ้าน
สามัญประจำด้านนะฮะ
ช่วยบำรุงนะคะ
มีเขาเรียกว่ามีทะเบียนยาด้วยนะครับ
ใช่
ค่ะ
ทะเบียนยา
ครับ
G
มีอย.
ครับ
เรียบร้อย
39/49
อันนี้สำหรับสุภาพสตรี
ค่ะ
ครับ
นะเพราะเนี่ยนะทำให้ร่างกายฟิตและ firm
ครับ
ค่ะ
สดใสข้างในสู่ข้างนอกนะดูแลมดลูกดูแลผิวพรรณดูแลระบบการไหลเวียนของผู้หญิง
อืม
ครับ
ถูก
โดยเฉพาะหญิงที่เข้าสู่วัยทองหรือที่ไม่ได้อยู่ไฟ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ช่วยได้
อย่างนี้หนูก็กินไม่ได้สิคะยังไม่ไวทองเลย
อันนี้กำลังหาเงิน <laughs> วัยนี้ก็กินได้นะครับคือไปบำรุงนะฮะระบบเลือดของเรา
อ่ะ
ค่ะ
มีการหมุนเวียนดีถ้าเลือดหมุนเวียนดีร่างกายสุขภาพดีแล้วเงินมันมาเอง
ใช่
ใช่ไหมฮะถ้าบางคนหน้าดำๆเครียดๆเนี่ยนะเลือดไม่ไหลเวียนแสดงว่าเงินจะแย่เพราะร่างกายไปทำงานไม่ได้
แสดงว่าดิฉันแบบ ดำๆที่คล้ำๆอย่างนี้แสดงว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีเงินไม่มา
เดี๋ยว ไม่อันนั้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆมาที่นี่บ่อยๆนะดีขึ้นเรื่อยๆครับครับ
แน่นอนนะคะทั้งหมดทั้งมวลก
ครับ
ครับ
็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่ให้คนเราทุกคนควรจะให้ความสำคัญตั้งแต่
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะแล้วก็ SpaToday ค่ะก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนะคะของสุขภาพของคนเราชีวิตมนุษย์เรานะคะคนที่แบบปล่อยปละละเลยทางด้านสุขภาพ
ครับ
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 เรามีตัวช่วยนะคะ SpaToday เปรียบเสมือนตัวช่วยของคุณเป็นเพื่อนคุณได้
ครับ ครับเป็นเพื่อนคุณตลอดเส้นทาง
นะคะ
ครับ
ถูกต้องนะคะและก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดิฉันก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
SpaToday ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะ
ต้อง จำครับ
ใครที่คิดว่าพอมีผลิตภัณฑ์นี้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอก็ได้เป็นไปไม่ได้ค่ะยังก็ดิฉันยังคงต้องย้ำนะคะว่าสุขภาพเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและก็สำคัญค่ะหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีก็ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะให้
ครับ ครับ ครับ
SpaToday เนี่ยเป็นช่วยตัว support นะคะเป็นตัว
ครับ
support ที่จะไม่ทำให้คุณเนี่ยเกิดโรค
ครับ
เรียกได้ว่าสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็จะเกิดประโยชน์ต่อภายภาคหน้าค่ะไม่ต้องรอให้เป็นหนักๆแล้วเสียเงินในก้อนใหญ่ๆบางคนเป็นแล้วก็หมดตัวไปเลยทีเดียวเลยนะคะวันนี้ค่ะก็
ครับ ครับ ครับ
จัดหนักเลยนะคะสำหรับ
ครับ
SpaToday ค่ะตอบโจทย์นะคะสำหรับคนรักสุขภาพอย่าง
ครับ
ครับ
ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับอาจารย์ชงหง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ยินดีครับ
นะคะคนแสวงสูงมากๆที่วันนี้เนี่ยมาให้ความรู้กับเรา
ที่มา ครับ ครับ
ครับคุณเอกครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์
นะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
คมสันขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านครับผมครับ
ค่ะแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมนะคะ